ไม่เย็น
มา แอร์ไม่เย็น
นี่นะครับเข้าไปใกล้ๆเลยครับ เสียงอยู่ตรง เห็นนะ แบบนี้คือตู้รั่วนะครับรั่วแรงนะไม่จำเป็นต้องล้างนะครับ ถ้าอายุ รถเรานะครับ ถ้าเช็คแล้วตัวนี้ไม่เคยเปลี่ยนตัวตู้ คอยเย็นข้างในนะก็ให้เราทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะถ้าล้างบางที คนที่ล้างอ่ะเขาก็มีหน้าที่ล้างอย่างเดียวนะแต่ไม่ได้
แก้ปัญหา
ไม่ได้แก้ปัญหานะถ้ารั่วก็อาจจะเจอ ปัญหาแบบนี้ต้องมาเปลี่ยนอีกนะครับ
ใช่อย่างแอร์รถนะซ่อมให้จบนะคะเนาะ ซ่อมให้จบทีเดียวนะคะ โอเคเนาะของใครที่เสียงดังขนาดนี้นี่ให้คิดเลยว่าแอร์รั่วแล้วนะคะ
นี่แหละ รถ
เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆกับคนที่ใช้รถ ที่มีอายุหลายปีแล้วเนาะค่ะก็อย่างที่น้องแนะนำไปต้นคลิปเลยนะคะใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมียช่างกับช่างทองด้วยนะคะ